สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่กันที่ร้านเสกล้อซิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยู่กับพี่เสกเจ้าของร้านนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้พี่เสกแนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับครับครับผมก็ผมนะครับเสกล้อซิ่งเชียงใหม่ครับร้านก็อยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับครับผม
โอเคตอนนี้ ร้าน service เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างครับช่วงล่างจะเป็นน้ำมันเครื่องเบรกคลัตช์นะครับแม็กยางจะเน้นไปที่แม็กยาง
โอเค ก็คือทำแม็กยางเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่ามี service ช่วงล่างน้ำมันเครื่องของเหลวอื่นๆด้วยถูกไหมครับเรียกว่าทำครบวงจรเลยนะครับ
ใช่ครับครับ ครับผม ครับ
ทีนี้ service รถประเภทไหนได้บ้างครับ รถเก๋งรถกระบะรถตู้หรือว่า
ก็เก๋งเก๋งบ้างนะครับแต่หลักๆจะเน้นไปที่กระบะ
โอเคทำรถกระบะเป็นหลักกระบะธรรมดากระบะแต่งซิ่งทำได้หมดถูกไหมครับ
นะครับครับผม ครับผม ได้หมดครับครับผม
โอเค ทีนี้ถามความเป็นมานิดนึงครับทำไมถึงมาเปิดอู่อยู่ที่เชียงใหม่ได้ครับ
ก็เริ่มแรกก็ใจรักครับใจรักเริ่มจากยางอะไรก็ มาทีละนิด <laughs> ครับผม
โอเคเรียกว่าทำยางมาก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับขยายมา service ธุรกิจอื่นๆด้วยถูกไหมครับจนปัจจุบันมีช่วงล่างมีเบรกมีน้ำมันเครื่องมีของเหลวเนาะ
ใช่ใช่ ครับ ครับผม ใช่ครับ อ่าครับ ครับ
โอเค แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ของ Motul อยู่ในร้านถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือก Motul เข้ามาจัดจำหน่ายในร้านครับ
ก็น้ำมันเครื่องค่อนข้างโอเคนะครับใช้ดีครับครับผม
โอเค ก็คือพี่เคยใช้เองด้วยแล้วก็เป็น feedback จากลูกค้าด้วยถูกไหมครับ
ก็ ใช่ใช่ก็ ใช่ครับครับผม
โอเค
หลักๆรถที่ร้านก็ใช้ Motul ครับผม
อ๋อใช้ Motul อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นยังไงบ้างครับใช้ดีใช่ไหมครับ
ครับครับผม ก็ใช้ดีครับใช้ดีครับ
โอเคครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ให้พี่เสกฝากร้านกับทางบ้านนิดนึงถ้าสมมติว่ามีลูกค้าอยู่ในโซนนี้อยู่เชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะนำรถเข้ามา service สามารถติดต่อทางพี่เสกหรือว่าติดต่อทางร้านได้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อจาก Facebook นะครับหรือว่าเพจเสกล้อซิ่งเลยนะครับครับ ร้านก็อยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับบ้านท่อป่าตันครับผมเบอร์โทรก็ 097-979-6998 นะครับครับผมหรือเข้าตามพิกัดเพจได้เลยครับเพจร้านเสกล้อซิ่งเชียงใหม่ครับครับผม
โอเคครับ ก็สำหรับสายกระบะไม่ว่าจะกระบะซิ่งกระบะทั่วไปนะครับ อยากจะเข้ามา service หรือว่ามาหาล้อแม็กยางทั้งหลายนะครับ ช่วงล่างน้ำมันเครื่องสามารถเข้ามาที่ร้านเสกล้อซิ่งได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
ติดต่อพี่เสกได้โดยตรงตามช่องทางที่แจ้งไว้นะครับ ส่วนสำหรับของทาง Motul ประเทศไทยนะครับ เช่นเคยนะครับ ติดตามสาระดีๆ ได้ที่ Facebook YouTube TikTok MOTUL THAILAND นะครับ Instagram MOTUL THAILAND Official และ Line @MOTULTH ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ
ครับ